เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่แบบ แบบ คือไม่มีอะไรทำใช่ปะก็คือแบบ อยากถ่ายคลิปเล่นเกมอ่ะ ก็คืออยากถ่ายคลิปเล่นเกมอ่ะ จะให้ช่วยไงอ่ะ ก็แค่อยากถ่ายคลิปเล่นเกมใช่ปะ เออ เราจะ เล่นแมปนี้นะทุกคน เราจะไม่เล่นแมป Brookhaven นะ มันกระจอก เข้าไปเลย กดตรงนี้นะสำหรับอันนี้จะสอนคนทุกคนเล่นด้วย กดตรงนี้เลย รอก่อนนะทุกคน เกมนี้มันจะช้า ถ้าเขียนว่า ถ้าเขียนว่า เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์แปลว่าตอนนี้เรากำลัง กำลังได้เข้าร่วมนะคะ ไม่ต้องไปกดอะไรทั้งสิ้นนะลูกกลางกระบาดไม่ต้องไปกดนะ อ่ะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง นี่ เปิดมาก็จะคนไทยเลย รอแป๊บหนึ่งนะ เครื่องแหลก เครื่องแหลก รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน เครื่องแหลก อืม ชุดที่เราจะใส่ก็คือชุดนี้เองนะคะ อ่า นี่ชุดนี้ชุดนี้ เออ ชุดนี้ชุดนี้ อืม อุ๊ยลืม บันทึกไปเลย เออ เรา เรากลัว เนี่ย อืม นี่ ถ้าใครอยากดูท่าเต้นกดไปที่ emote ท่าเต้นที่หนึ่ง มันเป็นท่าโพสนะไม่ใช่ท่าเต้น นี่ ท่าเต้นที่หนึ่งคืออันนี้นะ กดเข้าไป ให้กดอันแรก อ่า ท่าเต้นอันที่สองเอาไปเต้นกับเพื่อนนะ นี่อันนี้เลย กดเข้าไป กดอันแรกเหมือนเดิม เกมชื่อว่า รหัสแคตตาล็อก อวตารผู้เล่นนะคะ ไม่ใช่ รหัสแคตตาล็อกนี่เอาไว้เต้น เอาไว้เต้นกับเพื่อนนะ ให้ดูชัดๆ นี่เลย แบบนี้เลย นี่ น่ารักไหม น่ารักมากเลย ทุกคนบอกว่าน่ารักมาก นี่นะทุกคน เนี่ย เห็นปะเห็นปะ น่ารักมาก เอาไว้เต้นกับเพื่อนได้นะทุกคนสนุกดี ท่าต่อไปอันนี้คือท่าแบบ เอเลี่ยนนิดนึง เอเลี่ยนนิดนึงนะ นี่ท่านี้เลย ท่าที่เราจะเอาก็คือท่านี้นะ เป็นท่าลอยได้นะ กดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ให้กดสีเขียว เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ แบบนี้เลย เนี่ย ไม่แจกพิกัดนะ ไม่ให้ถามพิกัดนะ นี่เลย ถ้าใครอยากแต่งตัวให้กดไปที่ แคตตาล็อกนะ ห้ามกดไปที่ร้านค้านะ กดเข้าไปเลยแล้วก็แต่งตัวได้เลย ใครจะแต่งตัวแบบเรา มึงแต่งเองค่ะ โอ้คลิปนี้มีแต่คนไทย ท่าต่อไปอันนี้ท่าแปลกหน่อยนะ นี่ท่านี้เลย นี่นะ ไม่ใช่อันนี้นะ นี่อันนี้ H I E P นะเออ กดอันที่หนึ่งเหมือนเดิม นี่ แบบนี้เลย เอา
ไม่ดังหรอ ดูดูดู
ขอไป ขอไป นี่จะเป็นท่าแบบนี้นะทุกคน
ซื้อมาเผื่อน้องสองไม้
ไป
ซื้อมาเผื่อน้องสองไม้
ไม่เอา
มันไม่เอา
ไม่เอาแล้วแม่จะกินหิวข้าว
ท่าต่อไปคือท่าอันนี้เลยนะ
เอากี่ไม้
กดเข้าไปเลย
สอง
กดอันที่หนึ่งนะ
วันนั้นน้ำแข็งมาด้วยห้าบาทนะ
กดอันที่หนึ่ง อันนี้ท่าน่ารักมาก เนี่ยท่าเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ท่าน่ารักมาก อันนี้มารีวิวท่าเฉยนะ ไม่ได้มา ได้สดเล่นเกมนะ เนี่ย เอามาเล่นกับเพื่อนแบบนั้นเลยอะ แบบใครมีหวานใจก็เล่นกับหวานใจ ไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้ ยังไม่มีใครเล่นหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า คลิปนี้มีแต่คนไทย พูดจริงนะ เอาจริง ถ้าแบบเอามาเล่นกับเพื่อนล่ะ แบบ เนี่ย ไม่ต้องหรอก ท่าต่อไป ท่านี้เลย ใช่เปล่า เราลองเอาท่านี้นะ นี่นะทุกคน เหมือนเราเคยลองแล้ว เออ เคยลองแล้วดีกว่า ท่าที่เราจะเอาก็คือท่านี้ นี่ เราชอบท่านี้ที่สุดเลย นี่นะท่านั้นท่านั้นแป๊บนึงนะ นี่ นี่นะท่านี้ เอ้ามีคนมาขอหน้าด้วย เอ้า ที่เราถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย โอเคอ่า อันนี้เลยนะ ขอบอกเพื่อนแป๊บว่าถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงนะ อ่า กดเข้าไปอันที่หนึ่งเหมือนเดิม บอก บอกเพื่อนก่อนว่า อ่ะไปที่อื่นกันไม่ใช่อันนี้นะ พูดผิด พูดผิด พิมพ์ ไม่ใช่อันนี้นะ แค่ท่ามันเหมือนกันเฉยๆทุกคน นี่นี่นี่อันที่เราจะเอานี่อันนี้เลย ไม่ใช่อันนั้นนะ ไม่ใช่อันที่เราแบบ อันนั้นเรากดผิดนี่ ที่เราจะทำท่าสะพานโค้งนะคะ นี่มีท่าสะพานโค้งด้วย นี่นะท่าสะพานโค้งจะเป็นแบบนี้เลย นี่ท่านี้ตั้งหาก อ่ะ นี่ท่านี้นะ เนี่ยท่านี้ท่านี้ เออ กดเข้าไปอันที่หนึ่ง กดเข้าไปเลย ฮิฮิฮิน่ารักดีทุกคน ชอบมาก น่ารักดี <laughs> แถมกวนด้วยอ่ะ อันนี้ที่เราจะเอานี่อันนี้เลย กดเข้าไปอันที่หนึ่งนะ นี่ เห็นปะเห็นปะ เป็นท่าหมุนมือนะคะทุกคน ท่าหมุนมือ เห็นไหมน่ารักมาก น่ารักจุง <laughs> น่ารักมาก ชอบมากเลยทุกคน ถามว่าเอา ไอ ดี ทำมาจากไหนหรอ กดไปที่ emote นะ เออ emote ตรงนี้นะ หรือไม่ก็เข้าไป ที่ แคตตาล็อก นี่ให้กดไปที่ แอนิเมชัน กด กดอันนี้นะ นี่ เห็นปะ ท่าก็จะเป็นท่าเดิมเลย อ่า ถ้าอยากลองอันนี้ไปลองกัน แล้วก็เราจะมารีวิวท่านี้ด้วย อ่า รีวิวท่านี้ก่อนนะ
เทใส่กระติกเลย
น่ารักมาก นะคะ ให้กดไปที่ emote เหมือนเดิมเลย
ขวดลงไปแล้วล่ะ omm
emote แล้วก็ให้อันแรกนะ อันแรก อันที่เราจะรีวิวก่อนก็คือ
รู้สึกห้าบาทถุงมันเล็กๆวะ
อันนี้นั่นเอง
ถุงมันน้อยนะ
กดเข้าไปเลย กดอันแรก ที อาร์ วี นะ
สี่ห้าบาททางทอน
ไป นี่ หน้านี้เลยทุกคน อืม นี่เป็นไง เป็นท่าน่ารักไง เออ ทำไมอ่ะ ท่าน่ารักเกิน อ่ะ ท่าต่อไปเป็นท่าอันนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท ส่วนอันนั้น ส่วนอันนี้ห้าสิบบาท น่ารักมากไว้เต้นกับเพื่อน นี่ เอาไปนะ เอาใหม่ เมื่อกี้เราเผลอเดิน เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆไง นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะ <laughs> นี่นะทุกคน จะให้ดูแบบข้างหลังก็สวยนะ เออสวย ถ้าเมื่อกี้ที่เราขำอ่ะ มันอันนี้มากเลยอ่ะ <laughs> ให้ดูด้านหน้า ด้านหน้าคือขำมากอ่ะ น่ารักมาก นี่ไง <laughs> อันท่าต่อไปเลยท่านี้เป็นท่าที่มันแบบ ที่ไม่เข้าท่านะ อืม นี่ท่านี้ด้วยที่เราจะรีวิว นี่เลยน่ารักมาก มีคนใช้กันเยอะมากเลย กดเข้าไปเลย กดอันแรก นี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะชื่อบังชื่อบัง เออ จะมีคนไทย มีคนอังกฤษกับคนไทยเข้ามาเล่นกันแบบนี้เยอะมาก และดูดิทุกคนน่ารักมาก น่ารักจริงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวท่าต่อไปกัน เอิ่ม ท่าที่เราจะเอาคือท่า ท่าไหนดี เพราะว่าเราเคยเล่นกับเพื่อนมาละ มันเป็นท่าเนี่ยทุกคน มัน มันเป็นท่าจับหัวข้างหลังอ่ะ โคตรน่าเลยอ่ะ โคตรน่ารักอ่ะ มันน่ารักจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ลองเอาท่านี้ก่อนนะทุกคน นี่เลย กดเข้าไปเลย กดเข้าไป กดอันแรก โหน่ารักเนี่ยท่าเต้นรำนะทุกคน น่ารักมาก น่ารักจริงๆ มีแต่ท่าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะใครไม่ถูกใจเปลี่ยนอันใหม่ได้นะ เอิมหาท่าก่อนนะทุกคน ท่ามันมีเยอะไง มีคนมาถามพิกัดเยอะมากเลยอ่ะทุกคน ห้ามถามพิกัดก็บอกว่าห้ามถามพิกัด ห้ามห้ามถามนะทุกคนห้ามถามพิกัด นี่ เออไม่เอาอ่ะเสียเวลา เอาเอานี้ก่อนก็ได้ นี่นะทุกคน นี่เลย กดอันแรก โอ้โห หืม คิดว่า สตีฟโอ้ไม่ใช่ คิว แอล แอล อี ยู แอล ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้ขาดสติไปนิดนึงอะเล่นเพลินเกิน อ๋อเชี่ย เผลอตด <laughs> ขอโทษนะทุกคนขอโทษขอโทษเดี๋ยวไปตัดต่อ เผลอตด เผลอ ตด <laughs> อ่านั่นมาเลยชิซึมนะอะไรเชีย โอ้ โอ้ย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 อือ อี อี เราจะจบรีวิวกัน รีวิวท่าดี เราจะไปรีวิวเลยแบบเซเว่นก็ไม่ได้อ่ะ มันน่าเบื่อ ตอนนี้ก็น่าเบื่อแต่แค่แบบ มีแต่ของฟรีทั้งนั้น หุ่นก็ฟรีอ่ะไม่ต้องใช้ Robux เลย ฉันอยากได้ชุดนอนชินจังอ่ะ เออถ้า คนนี้มีอันเดียวกับเราเลยอ่ะ เลื่อนไปได้แค่นี้อ่ะทุกคน ไปจบด้วยท่า อ่ารอรอรอ ไปจบด้วยท่านี้กันเลยนะ นี่นะ ไปจบด้วยท่า บายบาย รักทุกคน เอฟ ซี อ่า ขอมารีวิวอีกท่าหนึ่ง กับท่านี้นะ มารีวิวพร้อมกันท่านี้เลย เอิ่มสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมารีวิววันใหม่นะทุกคน ใครอยากให้รีวิวอะไรก็มาบอก มาบอก มาบอกเลยทุกคน มาบอก มาบอก ฉันอยากให้ทุกคน ฉันอยากให้ทุกคนมาบอกฉัน ฉันรักทุกคนนะ บ๊ายบาย อุ้มมะ อืม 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย รัก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะ ไม่รักไม่เป็นไรกดติดตามด้วย <laughs>